โอ้ เป็น โอ้ ได้หลายอยู่ตัวนี้แหม
หลายก็ซื้อ
ป้าทิโท
หลายก็ซื้อ
โอ้
เอาไปขึ้นเขาป้า โอ้ย เอาของเขาดีกว่า
หากินแทนสูงนะเฮาเนาะ
โอ้ย สูงในต่ำๆ นึง
เอาข้างมดแดงเนาะ
ไปเอาซุ่มในหมกน่ะไปขึ้น
ป้าทิโท
พุ่นน่ะ มันเหี่ย
พุ่นน่ะ มอด มอดมันเหี่ยกองขี้ดินอยู่มอด โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ โอ้ โอ้ย กัด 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 เออ
มันบ่ค่อยไต่ขึ้นคน
ให้มันไต่ออกบ่ ให้แม่นไต่ออกก่อนเนาะ จังสิเอามาก้อยได้ โอ้ย พุ่นน่ะ อยู่เทิงต้นหมากชมพู่ ห้างมด ห้างหมากใหญ่นะพี่น้อง โอ้ย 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 มดกัด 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 ก้อยกินมื้อแลงเฮา ใช่ยังอีกจังห้าง โอ้ย บ้านนอกเฮาหากินเสียละพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ไข่อีก ฝนตก จังหน่อยฝนก็ตกอีก สิห้ำสงกรานต์นี่
ปีนี้มีสงกรานต์เด้อปีนี้ โอ้ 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 กัด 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 ตอนนั้นควายขี้โปมอยู่นำหมู่นี่หลายหลาย นี่ โอ้ แม่นไต่ออกใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะ ไข่มันพี่น้องเอ้ย เต็มถาดหนึ่งบัดนี้ เหี่ยถิ่มก็หลาย
สาไข่มด
โอ้ย
ไข่มดแห้ง
สาไข่
ไข่คน ไข่มดแดง
เราไข่ห่านแห้งใหญ่ตัวนั้น
ไข่นกกระจอกเทศแห้งใหญ่ตัว
อุ้ย นั่นเด้ นั่นเด้ ห้างหนึ่งแหม นั่นเด้ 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 ห้างหนึ่งน่ะ ห้างนั่นเป็นตามีบ่น่ะ
เดี๋ยวเบิ่ง
อุ้ย ห้างนั่นก็สิมีไข่เด้น่ะ มอด
มอดไปเอาถาดมาเปลี่ยนดูกูเสียวห้างนั้น
อุ้ย ห้างนั่นก็สิหลายเด้น่ะ
กูสิก้อย
มันมีอันขาวๆ หลายแล้ว พอดี พอดี ป้าติ๋มมาเข้าไว้ พอดี
เดี๋ยวเบิ่งผู้เอาเด้อ ผู้เอากัดแขวกัดข้างเนี่ย
เขามาขาย 50 บาท
โอ้ย ตาย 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 ป๊าด เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู พุ่นน่ะ ตาสะอ่อนแท้ คิดฮอดลูก คิดฮอดหลานเด้ บาดที่นี่ อุ้ย แม่เป้ง มันเอาถิ่มเฮ็ดหยัง แม่เป้ง แม่เป้ง <laughs>
บอกพ่อเป่งมันบ่
เอาแม่เป้งไปแต่ว่าพ่อเป้งคือบ่มีให้มดแดงนี่แหม ว้า <laughs> เดี๋ยวมาหยมมดแดงใส่กันเลยบ่ ผลต้นผักเตียวว่าอึดอยากอึดกินพี่น้องอยู่น้ำบ้านนอกต้นผักเตียวก็เตียว
พี่น้อง
ฮะ เงินผู้ใดก็อึดแน่นละช่วงนี้มันหายาก มีหยังเฮาก็หากินนั่นล่ะพุ่นน่ะผักตำนินก็หลาย